สวัสดีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีตุลธาตุลมค่ะ 12 ราศีค่ะ อดีตปัจจุบันอนาคตกันค่ะ อดีตเป็นบทเรียนสู่ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันทำให้ดีที่สุดก็ไม่ต้องกังวลกับอนาคตแล้วค่ะ ชาวราศีตุลค่ะ จะมาเล่าเรื่องราวกับประสบการณ์ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ภาพรวมค่ะ อดีต การงานค่ะ ขยายผลออกไปค่ะ เป็นผู้เสียสละค่ะ การงานผู้เสียสละมีความอดทนอดกลั้นสูงนะคะ กัมมะค่ะยินดีรับใช้กับงานบริการก็ได้ รับยกย่องเลยนะคะ พร้อมกับ ได้พบคู่นะ คู่นี้ก็มีความอดทนอดกลั้นสูงนะคะ เป็นผู้ มีความรู้ที่แตกฉานเลยค่ะ งานเก่างานโบราณนะ งานนี้ ก็ เป็นบุคคลที่ชอบทำการงานผาดโผนนะคะ แคล่วคล่องว่องไวค่ะ ได้พบคู่ ที่อ่อนวัยกว่านะ การได้มาพบเจอกันนะก็มีการเงินดีมากนะเป็นคู่มิตรที่ดีแก่กันนะคะ ตนเองนะคะ เป็นผู้ทำการค้าเก่งนะคะ มีลาภลอยฟุกคลุกมาเสมอนะคะ การเงิน ร่วมกันกับคนรัก คนรักนี่ก็เป็นคนที่ สันโดษนะคะ พูดน้อยต่อยหนัก ก็ได้ทำการงานที่ บุญกุศลค่ะ งานนี้ก็แตกฉานในงาน งานเกี่ยวข้องกับ สุขภาพนะ ดูแลผู้คนให้หายเจ็บป่วยไข้นะ เป็นหมอยาที่ดีเลยค่ะ งานนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกัน ทำมาหารายได้ขยันค่ะเชี่ยวชาญในงาน เฉพาะทางเฉพาะด้าน ขยันก็ขยายงานออกไปขยายการเงินออกไปอีกมีการเงินมาเสมอนะคะเป็นนายหน้าติดต่อค้าขายเก่งค่ะ ขยายผลริเริ่มสร้างสรรค์หาการเงินต่อไปก็ได้ทำธุรกิจของตนเองนะ ได้ทำการค้า งานนี้ก็ ชอบที่จะ เก็บตัวร่วมกันกับคนรักนะทำงาน ปิดทองหลังพระนะคะ งานนี้ก็ทำให้มีการเงิน การลงทุน การเดินทางนะติดต่อค้าขาย นะกับคนรักนะ การมาอาชีพ ยินดีรับใช้กับงานบริการนะงานสังคมสงเคราะห์นะคะ ก็ชอบ อยู่เงียบสันโดษนะคะสมถะ ก็ชอบถือศีลปฏิบัติธรรมด้วย มีมุมมองไม่เหมือนใครนะคะมีความเป็นตัวของตนเองค่ะ ก็ รอจังหวะและโอกาสของตนเองกับการขยายงานขยายการเงินนะคะ มีความสุขสงบดีค่ะ ลาภผลก็ได้ รับ ยกย่องนะน่าเชื่อถือกับการงานที่ทำมายาวนาน เป็นผู้เสียสละที่ดีค่ะก็ได้ สิ่งตอบแทน การงานสำเร็จการเงินรายได้ Release ปล่อยวางนะคะ Let it go ค่ะไม่มีอุปสรรคใดๆแล้วค่ะ มีแต่การ ที่ต้อง ดูแลหน้าที่ของตนเองรักในการงาน และขยายผลออกไป ดูแลหน้าที่รับผิดชอบของตนเองดีค่ะ อยู่ในมุมของตนเองกับคนรักนะคะ ต่อค่ะสู่ปัจจุบันค่ะ อดีตนี่รักสงบนะคะ ทำหน้าที่ของตนเองประสบความสำเร็จนะคะ เข้าสู่ปัจจุบันแล้วค่ะการงานนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตเป็นคนเก่งบกเฮงนะคะ ตนเองเลยค่ะ เป็นผู้นำนักปกครอง การงานนี้ก็ได้ทำงาน กับนารีอุปถัมภ์ดีค่ะเป็นผู้ให้ยินดีรับใช้บริการมีบุญเก่านะคะ ถือศีลปฏิบัติธรรม ทำนุบำรุงศาสนาวัดวาอารามก็ยิ่งให้ยิ่งได้นะกับการค้า การงานนี่ก็ได้พบกับคู่นะคู่คนไกลค่ะ การงานลงตัวฉลองความสำเร็จกับงานงานรับราชการ ด้วยสติปัญญาความสามารถนะคะฐานะการเงินดีด้วย ความรู้นะคะเป็นคนมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ การงานอาชีพนะคะยินดีรับใช้บริการนะได้รับยกย่องให้เป็นผู้มีสติปัญญาความรู้ความสามารถ ยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมยิ่งได้รับ การนิยมยกย่องนะคะนะจันทร์ชมตรูพุธนงเยาว์นะก็เข้มแข็ง ทั้งจิตวิญญาณและร่างกายแข็งแรงค่ะ ก็ได้ร่วมทำการค้า กับคนทางไกลนะพบคู่ก็คู่ทางไกล นะร่วมการงานกัน งานทางไกลงานออนไลน์ งานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศดี นะการเดินทางก็ทำให้ได้ พบกับการเงินรายได้ นะเป็นบุคคลที่ เข้มแข็งค่ะร่างกายแข็งแรงมีพลังเยอะแยะมากมายล่ะค่ะที่จะหาการเงินรายได้อันนี้ร่ำรวย การเงินดีมากเหลือกินเหลือใช้เลยค่ะ พบคู่ก็ได้ พบกับคนที่มาร่วมด้วยช่วยกันกับการงานนะคะมีบุญบารมีเก่ามีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กันก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ Revelation กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะเทวดามาส่งข่าวให้ได้รู้ค่ะว่า ทำดีแล้วย่อมได้ดีค่ะ ยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรม กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลเชื่อมั่นในผลของการทำความดีแล้วได้ดีค่ะพบคู่ก็ได้พบคู่ ที่เป็นคู่บุญจากอดีตชาติมาร่วม พบกันอีกครั้ง ในปัจจุบันชาติค่ะ ต่อค่ะอนาคตค่ะ มีการเงินมาใช้ไม่ขาดมือนะคะ รู้คุณค่าของตนเองนะคะ ก่อนอื่นเลย เมื่อรู้คุณค่าแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ ด้วยประสบการณ์นะรุ่งเรืองจากการค้าทางไกล ใช่แล้วค่ะ งานต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น พูดจาแคล่วคล่องว่องไวนะลงมือทำค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เป็นบุคคลที่เข้มแข็งก็ได้รับชัยชนะมา จากความคิดที่สร้างสรรค์แล้วลงมือทำนะจากประสบการณ์ พบรักก็ได้พบรักกับ คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ความรักไม่คาดฝันก็ทำการค้ากับชาวต่างถิ่นต่างประเทศ งานออนไลน์ก็ดีค่ะ ก็ได้พบคู่ก็ นะตนเองกับ การได้พบคู่ เป็นคู่มิตรกันนะเป็นคนอ่อนวัยกว่าได้แต่งงาน นะก็ได้ มาร่วมกันกับคู่ทำการค้า งานบุญงานกุศลค่ะ งานทำมา จากรุ่นสู่รุ่นค่ะ งานเก่าแก่โบราณ ก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดี ทำความดีแล้วย่อมได้ดีนะยิ่งชอบถือศีลปฏิบัติธรรม อุทิศบุญกุศล ทำความดีเชื่อในผลของการ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะผลลัพธ์นะคะ ปลูกอะไรไว้ก็ได้ผลลัพธ์ตอบแทนมาทำดีได้ดีการเงินก็ได้มาจากงานบุญงานกุศลค่ะ งานนี้ ก็มีกินมีใช้ติดต่อค้าขายก็มีลาภลอยติดต่อในหน้า กับงานเก่าแก่โบราณ สืบทอดมา ก็มีการเงินจากงานบุญงานกุศลนะคะแบ่งไปทำบุญงานกุศล ก็ ยิ่งร่ำรวยนะขยันหาเงินนะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะพอใจในสิ่งที่มีไม่ประมาทยินดีในสิ่งที่ได้ก็ได้พบกับคู่นะคะที่ผูกพันเป็นครอบครัวกันเทวดานางฟ้า นำพามาให้นะคะเกิดความมั่นคงก็ได้สร้าง ธุรกิจนะเสาในเรือนเสาพันธุนะก็มีธุรกิจโรงแรม สถานที่ ทำการงานการสอนนะคะ มหาลัยโรงเรียนเก่าแก่โบราณนะคะมั่นคงร่วมกับคนรักค่ะ ผูกพันกันมั่นคงมีญาติมิตรพี่น้องเก่าแก่ผูกพันกันเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่นะคะเสาในเรือนเสาตั้งแต่5 ธันวาคม 63มั่นคง ต่อยอดยาวไปอีกถึง1 มีนาคม 66ก็ยิ่งให้ยิ่งได้ก็ยิ่งมี